พยายามเช็คเบิ่งเลยเด้อเพราะว่าบางทีมันแน่นแน่นหลายมันไอ
ไล่สดกันนะไล่สดได้บ่เนี่ย
วันนี้มาดูการเผาถ่านนะคะ เตาเผาด้วยเตา SS05 นะคะ SS05 plus
ใส่ไปครับ
กำลังเตรียมไม้นะคะ เป็นไม้พาเลทนะคะ ไม้พาเลทจากโรงงานไม้พาเลทนะ
โอ้สวยงาม
อันนี้ท้ายทอดสดบ่เนี่ย
ได้เลยครับได้เลย
วันนี้เป็นการสาธิตนะคะ สาธิตที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ให้อยากให้ท้ายให้ โปรโมทไปเลย
<coughs>
ไปใช่ไหมเอาก็เอา ที่ส่งเลย5,000ลูกค้า 5,000
ครั้งแรกนะคะ ลูกค้าให้เราทดลองเผาไม้พาเลทให้นะคะ
เดี๋ยวไปส่งให้ มือศิลป์เราน่ะ ต้องให้ใช้ของดีๆ เศษไม้พาเลทนะครับ
ปรากฏว่า อบออกมาสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าก็เลยสั่งเตาเรามาใช้งานนะคะ
เพราะว่าลูกค้า
เตาถ่าน
สั่งเป็น 2ลูก
ที่ยางตลาดเพิ่
เตาถ่าน
เลย
น
อะไรนะพี่
ผ่านเป็นถ่านไบโอชาครับเพราะว่าผ่านการอบครับตัวนี้ไม่ใช่การเผานะครับ
ซุปเปอร์ซันค่ะ
เป็นถ่านที่บริสุทธิ์นะครับ
อันนี้มาสาธิตให้ดูถึงร้านเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ วิธีการเผา
เรียงไม้นะครับเรียงไม้แบบนี้นะครับมีเทคนิคยังไงก็ได้ครับเรียง
พอแล้วค่ะ
ให้เรียงให้มันเต็ม
ให้เต็ม ครับเดี๋ยวมันจะยุบลงมาเองครับ
ค่ะ
อ่ะ
เรียงนะคะเรียง
ลองปิดฝาเลยค่ะ
ค่ะ
พอก่อนครับพอก่อนเพราะว่ามัน
พอแล้วค่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
อาจจะปิดฝาลำบาก
ค่ะ
เอาฝามาเลยครับพี่ นี่แหละครับใส่ไปเลยครับ
สาธิตเตาอบใหม่นะคะ
แค่นี้นะ
ได้ครับมันจะเป็นร่องมันอยู่ดันเข้ามาให้มันสนิท
เตาอบถ่าน
เนี่ย
อันนี้เป็นไม้
โอเค
ขั้นตอนการ
สน
ใส่ไปเลยทีเนี้ย
ปิดฝานะคะ
ไม้สน
ใช่ถูกต้อง
ขอไฟแช็ก
ที่เป็นเศษ
ถ้าอยากรีบมันอ้าวทางนี้แล้วก็
เลย
โอ้คนสูบยาพุ่นแล้วครับ
หนีบเอาเลย ปึ๊บเนี่ย
นะสูบยาหาไฟ
ฝากิฟล็อกนะคะใช้งานง่ายผู้หญิงก็
สูบยา บอกคนจุดให้ครับ
สะดวก เอาเลยค่ะ
เอาดินเหนียวมาก่อนครับเอาดินเหนียวมาปิดนี่ก่อน
ใครสนใจซื้อได้
มีไหม
ดินเหนียวมีไหม
นะคะ
ดินที่
กระสอบละ70 บาท
น้ำเราเดี๋ยวดินที่มันชุ่มน้ำหน่อยมาปิดตรงนี้แล้วก็กบ
ดินเปียกบ้างไหมฮะ
ดินนี่เปียก
เอาไฟมาก่อนค่ะ ไฟ
แต่นี้
เอามาคู่ถังหนึ่งก็ได้ครับคู่ถังหนึ่งเอามาคู่ถังหนึ่งแล้วเอามาใส่นี้
สาธิตการเผา
พี่รบกวนจุดไฟให้หน่อยเดี๋ยวจะอัดวิดีโอ
เอาให้เพิ่น
บอกผม จุดยังไงฮะ
กดก็ได้
จุดเลยค่ะ จุดเลยแล้วก็เตรียมไม้มาเลี้ยงไฟ
ก่อไฟธรรมดา
ไม้เล็ก
โอ้
จ้ะก็เลี้ยงเหมือนเรานึ่งข้าวนี่แหละ
โอ้ล่อเลี้ยงไว้คือกันนี่มาครับ
ค่ะค่ะ
เราต้องเอาไอ้อะไรนะมาลอง
ใช่น้ำส้มควันไม้ครับเติมน้ำเลย
น้ำส้มควันไม้ได้อีกเติมน้ำตรงไหนคะ
เติมน้ำ ตรงในกระบอกนี้ครับ
ในกระบอก
นี่กระบอกนี้ครับ
ไอ้หลอดเขาเอาน้ำมาเติมในกระบอกคุณบอกเดี๋ยว
เนี่ยเติมน้ำกระบอกนี้ให้เต็มนะ แล้วก็เปิดน็อตตรงนี้เนี่ยน็อตตรงนี้คลายโอ้
เตารุ่นนี้มีจำหน่ายที่ร้านวัชพลการช่างนะคะ
คือระบอก
ที่
หลอดถ้าไปเอาขวดน้ำกรอกน้ำก่อนไหม
พิกัดอำเภอห้วยผึ้งนะคะ บ้านคำบงนะคะ
เด็กไอ้แล้วคอย
อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รับทำตามออเดอร์นะคะ
อันนี้ธิดาเตานะคะธิดาเตา สวยค่ะธิดาเตา ธิดาเตามาสาธิตการ อบถ่านให้ดูค่ะ รุ่นใหม่ไม่มีควันนะคะ
การจุดไฟก็จะจุดด้านล่างนะคะ เป็นการจุดที่ง่ายมากนะคะ จะมีหน้าเตาแล้วก็ข้างหลังเตานะคะ
จุดด้านเดียวครับด้านเดียว
มีสองด้านนะคะ
ค่ะ
ด้านเดียวเลยปิดตัวนี้เปิด
ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้นะคะ
อากาศให้มันออกเฉยๆอากาศผ่านมันก็จะติดเร็ว
นี่นะคะ เป็นการระบายที่ดีมากนะคะ ออกซิเจนเข้าถึงดี
อันนี้คือท่อดักน้ำส้มควันไม้ตรงนี้
เตาจะติดง่าย
สนใจติดต่อได้นะคะสนใจติดต่อได้นะคะ
ใส่น้ำให้เต็มตรงนี้ ต้องเป็นพวกเป็นโลหะนะเพราะว่ามันร้อนนะน้ำตัวนี้มันจะร้อน
ตอนนี้เรากำลังจะเปิดเอา
ถ้าเป็นพลาสติก มันจะย่นเลยถ้ามันถูกน้ำร้อนมันจะย่น
เพื่อเตรียม กลั่นน้ำส้มควันไม้นะคะ
พวกหม้อเก่าๆเราก็ได้ครับใช่แก้วพวก
ท่อตรงนี้นะคะ
ถังสีถังอะไรเราก็ได้
กลั่นน้ำส้มควันไม้
ได้
สังเกตไหมคะจุดไฟครั้งแรกควันจะน้อยมากนะคะ
จะร้อนมันเป็นน้ำร้อนมันจะกันตัว ไม่ต้องปิดครับไม่ต้องปิดเลยตัวนี้เปิดได้เลยเปิดทั้งสองด้านเลย
ตัวนี้คือ ถ้าถ่านหมดแล้วเราเทได้เลยไม่ต้องเอาน้ำลดถ่านใช่ไหมคะ
เนี่ย เอาดินมาปิดนี้เพราะว่าควันมันจะออกเพราะว่ามันจะไปรบกวนเขาถ้ามันมีควันอ่ะมันจะออกตรงนี้
ค่ะ
อย่าให้มันมีรอยแก๊ปตรงนี้เลย ปิดให้สนิท
ถ้าสมมติว่ามันไหม้แล้วเช้าเราก็เทได้เลยไม่ต้องเอาน้ำมาดับอีกที
ไม่
ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องยุ่ง
อ๋อใส่กระสอบได้เลยค่ะ
เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับหน้าเตาอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
คุณเขาก็ ค่ะ
ก่อไฟให้มันติด
จุดแล้วนะคะจุดแล้วค่ะ
พี่เตรียมฟืนเดี๋ยวมันจะหมดอ้าวเอามา
เอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย
ก่อไฟให้ติดเฉยๆค่ะ
พี่เขาไม่ว่างแล้วนะ เติมมาเลย
โอ้ทำไมใส่น้อยจัง ใส่เยอะๆเลย ไฟต้องไฟให้ถึง
สาธิตกลางแดดเลยนะคะ แดดเปรี้ยงเลย
ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สด <laughs> ตอนแดดแดด
แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยค่ะไลฟ์สดนะคะ
เตาติดดีมากนะคะ
ถ้ามันมีเปลวไฟมันจะหายไปเลยนะครับ ถ้ามีเปลวไฟมันจะหายไปเลย
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
เตารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะท่อขนาดใหญ่
ควันเขาจะหายไปเลย
จะดูดไฟดีมากนะคะ
นี่ ถ้าเรามีไม้ท่อนใหญ่ๆอย่างนี้ใส่ไปเลยนะ
แล้วก็จะสุกเร็วนะคะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องมารออะไรเลยเนี่ย
ได้น้ำส้มควันไม้เยอะ
ติด ปล่อยมันเลยทีนี้บุ๊บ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 เลย
ไลฟ์สดไม่ได้แล้วเหรอ
ติดไหมไฟติดไหม
เดี๋ยวมาติดตามรอบหน้านะคะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะ
ค่ะร้อนมากเดี๋ยว
<laughs>